สวัสดีครับสมาชิกชมรมคนชอบ ตกปลา กูจะคือลืออีกคลิปแล้วนะเนี่ย คลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นสำหรับคนที่ดู guideline ในเกมแล้วคุณไม่เข้าใจนะครับถ้าเข้าใจแล้วก็ ข้ามไปเลยไปดูคลิปอื่นนะ อุ้ยแพ็คเด้งนะครับ ก็แนะนำว่า ยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับพวกแพ็คพวกนี้จนกว่าคุณจะเข้าใจว่าคันเบ็ดแต่ละชนิด ขนาดของคันเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาแนะนำแล้วกัน นะ คือผมก็เล็งแพ็คไว้เหมือนกันว่า ว่าจะเล็งแพ็คนี้แหละ มันแพงดีทุยคือมันครอบคลุมดีนะครับแล้วก็เป็นแพ็คที่ผมใช้ประจำในเกม ใน Steam นะแต่ว่าคลิปนี้เรามาแนะนำวิธีการตกปลาเบื้องต้นกันก่อน คือในแต่ละสถานที่ที่เราไปเที่ยวตกปลาเนี่ยท่องเที่ยวตกปลาเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดบอกเรานะครับเห็นไหมต่างๆกันไปนะครับ หน้าต่างแรกอาจจะเป็น แนะนำสถานที่ Lone Star Lake มีประวัติอะไรยังไงก็ไปแปลกันเอาเองแล้วกันผมก็ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะ อันที่สองเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิตกปลา ปลาแม่งก็ไม่ใช่ว่ามันกินทั้งวันนะ มันจะกินตอนที่ช่วงเวลาที่ไอ้คลื่นมันขึ้นสูงๆอ่ะที่ปลายมันเป็นหัว ส้มๆม่วงๆเหมือนหัว นั่นแหละ ไอตอนช่วงเวลาแบบเนี้ยปลามันจะกิน นะ ก็สมมุติว่าเราเข้าไปในด่านปั๊บแล้วมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่มันกินเราสามารถ forward เวลาไปตามเวลานั้นได้นะครับ ต่อมาเป็นสปีชีส์ในบ่อ ก็จะบอก ชื่อมันแล้วก็รายละเอียดของมันขนาดของมันแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยคือมันชอบกินอะไร นะเห็นไหมที่มันเขียนว่า perfect bait โอ้ยกูกั้นใจพูดภาษาอังกฤษเลยนะเนี่ย ก็คุณก็เลือกเหยื่อให้ตามชนิดของมันแล้วกันนะ มันก็จะมีครบทุกชนิดเลย ยกเว้นบอสของด่านเป็นตัวละครลับที่แบบว่า เราจะต้องไปดู ต้องไปหามันแบบ คือไอ้วิธีการหาบอสด่านที่มันก็จะมีเคล็ดลับของมันอะไรเงี้ยแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะเดี๋ยววันหลังมาทำบอกอีกทีหนึ่งแต่ว่า สำหรับบ่อแรกนี่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่บอสด่านบอสเนี่ยจะเป็นชนิดนี้แหละ Small Mouth Buffalo นี่แหละแต่ว่าเป็นตัวสีดำ ตาบอดข้างหนึ่งมีรอยเหมือนเขี้ยวเสือกูก็สงสัยมากๆเลยมึงไปกัดกับเสือปลาที่ไหนมา ก็เป็นปลาที่ ตกยาก อีกชนิดหนึ่งเลยสำหรับบ่อนี้มันกินยากนะครับยิ่งตัวบอสนี่โอ้โห อัดกันน้ำบานนะ บ่อนี้ก็ตกสนุกสนุกเลยก็เป็นพวก spotted bass อะไรเนี่ยปลาเบสเนี่ยนะครับ หน้าต่างต่อมานะครับจะเป็น license นะครับ มันจะมี basic license แล้วก็ advanced basic เนี่ย คือมันก็จะสามารถซื้อด้วยได้เงินปกติทั่วไปตกปลา มันตกได้หมด เราตกได้หมด แต่ว่าเวลาขาย release เนี่ย ขายหรือ release นี่แหละ มันจะ จำกัดชนิดขายให้เราได้เงินเนาะ แต่ถ้าเป็น advance เนี่ย มันจะไม่จำกัด คุณตกได้เท่าไหร่คุณก็ขายไปเท่านั้น ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ มีตังก็ซื้อว่าง่ายๆด่านแรกไม่มีการเก็บตั๋ว นะครับ ด่าน2มีเก็บตั๋ว เวลาตกปลาก็ดูด้วย ว่าคุณตกปลาไปคุ้มกับค่าตั๋วหรือยัง ตกมาแล้วขาดทุนไม่คุ้มอะไรแบบนี้ อ่ะ หน้าต่างต่อมานะครับ ก็จะเป็น detail ของเราอุปกรณ์ต่างๆใดๆ ไอ้ที่เห็นเป็นน้ำมันเขียวๆนี่คือ พอตกไปเรื่อยแล้วเรื่อยๆเนี่ย คุณจะต้องไปซ่อมด้วยนะ ต้องถอดออกมาแล้วก็ซ่อมเสียตังค์ครับ เสียตังค์ มีกระชังใส่ปลา แล้วก็จะบอกอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวอุปกรณ์นี่มันจะมีชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ก็แล้วแต่ว่า เราซื้อรู้สึกจะเป็นไอ้นี่มั้ง รู้สึกจะเป็นกระเป๋าเบ็ดมั้ง กระเป๋าเบ็ดเนี่ยมันก็จะเพิ่มช่องให้เรานะครับ เพิ่มช่องใส่ของด้วยนะครับ ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ มาดูไปตกปลากันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเซ็ง ปั๊บ ด่านนี้ เหมือนอย่างที่เมื่อกี้เราแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็อ๋อมีต่างกันก็คือ มอไซค์นี่มึงจะขี่แรงไปไหนเนี่ย ห้องนะครับ ห้องที่เราจะเข้าไปตกปลาเนี่ย มันจะมีห้อง Random Room ก็หมายถึงว่าเราไปตกปลากับ ใครก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย ห้องนี้ Friend Only Room ก็คือห้องที่จำกัดเฉพาะเพื่อคนที่เรา add friend ถ้าเขาตก เวลานั้นบ่อนั้นก็อาจจะเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ อันนี้ก็คือห้อง private นะครับ ไป ผม อุ๊ย ลืม ทันไหมโอ้โหแพ็คนี่ก็เด้งจังอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับอย่าเพิ่งรีบซื้อเดี๋ยวก่อนดีกว่าผมพาไปเอาเหยื่อก่อน คือบางบ่อมันจะมี บางบ่อมันจะมีให้เราเอาเหยื่อฟรี ไอ้จำไว้นะไอ้ตรงสะพานนี่นะคุณเดินหันหลังกลับมาปั๊บเนี่ย มาถึงปั๊บแล้วคุณก็จะเก็บได้อ้าวกูเก็บไปแล้วนี่หว่าอดแดก โอ้ เป็นไดเซียวหมานอยู่บ่สู ว่าโธ่นี่ตกปลาหรือสูสาวเนี่ยเดี๋ยวนี้ คือใบต่ำแท้ มาเราก็มาตกกับ ทิศวัน ขยันซอย หน้าต่างแรกนะครับที่ผมจะแนะนำอ้าวทุ่นกูนอนเลย ดูทุ่นก่อนเลยดีกว่าถ้างั้นน่ะนะเห็นไหมครับ ด้านขวามือด้านบนนะครับจะเห็นทุ่น ขาวแดงอันนี้เนี่ยกำลังนอนอยู่นั่นหมายถึงของจริง ก็กำลังนอนอยู่เช่นกันเห็นไหม มันก็จะบอกเรานะครับอันนี้เราก็คือเก็บมันขึ้นมาก่อน ป๊าบ ทุ่นนะครับ ปรับ ความยาวได้ตรงนี้ ความลึกของทุ่นนะครับก็ หาอัตราที่เหมาะสมปกติทุ่นลอยเนี่ยก็ไม่แน่ไม่นอนว่าปลาเนี่ยมันจะกินระดับไหนนะครับ ก็สุ่มๆเอา ประมาณนั้นนะครับแต่มันก็มีทฤษฎีอยู่เหมือนกัน ปกติแล้วปลามันจะกินอยู่ลอยจากระดับพื้นไม่มากเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้หน้าต่าง ปุ่ม เหวี่ยงเนี่ย ข้างๆอะครับมันจะมี บวกลบแล้วก็บนล่างใช่ไหมครับ บวกลบนี่คือ เพิ่มเบรก หมายถึงว่าเวลาปลามันกิน ถ้าเป็นตกปลาจริงๆเราก็จะหมุนหน้ารอกเพื่อใส่เบรกเนาะ ถ้าเกิดว่า ปลามันลากลอกปื๊ด มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไหลเกินไปเนี่ยก็ใส่เบรกไว้ปลามันก็จะเหนื่อยเร็วมันก็จะเราก็จะอาจปลาง่ายขึ้นนะครับ ส่วนบนล่างเนี่ยมันคือทดเกียร์ของรอกนะครับก็คือพอเราปรับเกียร์ปั๊บเนี่ยมันก็จะหมุนเร็วขึ้นปกติก็คือเอาไว้ กับเหยื่อปลอมนั่นเอง นะ ไอ้ปุ่มเหวี่ยงเนี่ยมันเอาไว้ใช้ set hook ได้ด้วย set hook แบบนี้นะครับเวลาปลากินปั๊บเราก็จะ set hook ปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุน ปุ่มเหวี่ยงด้านล่างเอาไว้ ปุ่มกอสายที่ไม่ใช่ปุ่มเหวี่ยงปุ่มกอสายนะครับด้านล่างเล็กๆอันนี้ก็คือเอาไว้กอเก็บสายเลยนะครับถ้าปลากินแล้วปั๊บคุณไปเผลอกดปุ่มนี้แม่งขาดแน่นอนไม่เหลือซากนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวเลขนะครับ126 ฟุตนี่คือ ความไกล ของสายทั้งหมดที่มี คุณเหวี่ยงไปได้แค่ไหนมันก็บอกแค่นั้นเช่นผมเหวี่ยงไปโป๊ะปั๊บตัวเลข0มันก็จะขึ้นมาเป็น31ฟุตนะครับ จากสายที่เรามี216เราก็เอาไว้ดูว่าปลามันลากสายเราไปมากแค่ไหนแล้ว แค่นี้เองนะฮะทั้งหมด ผมเก็บสายมาก่อนเนาะเวลาจะ forward one สมมุติว่าโอ้ยช่วงเวลานี้กินแล้วมันบอกคือบ่หมานแท้นอเฮ็ดจังไดบานี่นี่นะครับประกอบไปช่วงเวลาที่แม่งพีคๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็ forward time ปึ๊บมันก็จะกอเวลาให้เรา ไปตกได้อะไรแบบนี้นะครับ ปั๊บ อ้าว เป็นไงล่ะมึงได้ปลานิล สนุกเลยทีนี้ คนข้างๆได้ปลาแล้วนะครับผมยังไม่ได้เลย แม่งเป็นอะไรนี่มันมีการมาปาดหน้ากูด้วยโอ้โห เยาะเย้ยไอ้ชิบหาย มันก็นานกินเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้เนี่ย เก็บมาก่อนดิ มาแนะนำให้มันหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตกทีเดียว หน้าต่างด้านบนนะครับเป็นหน้าต่างเปลี่ยนเหยื่อนะครับคุณสามารถใช้หนอน น้อยของคุณตกปลาได้นะครับ ปึ๊บ เลื่อนระดับความลึกหน่อยสิ พอไหม ปั๊บ คือลำดับความลึกนี่ปลาแต่ละชนิดนี่กินไม่เท่ากันนะครับ บางปลาบางอย่างก็ชอบกินผิวน้ำ ปลาบางอย่างก็กินลึกหน่อย ปลาบางอย่างก็กินกลางน้ำก็แล้วแต่ มันจะแดกไม่รู้มันจะแดกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เปลี่ยนที่ดีกว่า อันนี้อะไรนี่ อ๋อ เปลี่ยนคันเบ็ดได้ด้วย เอาไปตรงนี้ดีกว่า น้ำตื้นหน่อย ถ้าจำไม่ผิด แถวแถวนี้แหละ บอสด่าน แต่เหมือนจะต้องตีไกล ต้องมีคันแมทตีไกลๆหน่อย กินให้กิน มากินแล้ว ครับ ปลากินแล้วนะครับ อึ๊บ อุ้ยชอ วัดแรงไปหน่อยครับ <laughs> ปลาปิวขึ้นฝั่งเลย ผมก็ยังคำนวณแรงไม่ค่อยได้นะ <laughs> โอเค ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับการแนะนำนะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอุปกรณ์ แล้วก็ตามล่าหาปลา ตกยากๆกัน บ่อแรกนี่ถ้าจำไม่ผิดก็คือตัวนี้จะตกยาก ตัวนี้ ไอ้นี่ตกยากนะครับ small mouth เนี่ย แต่ยากกว่าก็คือบอส เดี๋ยวมาตามล่ากัน รู้สึก catfish นี่ก็จะมี quest แล้วก็ ตกยากเหมือนกัน ก็ต้องลองดูนะ โอเคครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อน